ด่วนปัจจัยฝนแรงขึ้นตั้งรับมือฝนชุดใหญ่จ่อกระหน่ำไทยลากยาวก่อนเข้าสู่ฤดูฝนและอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ เจ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคมครับพี่น้อง เมื่อวานนี้พื้นที่ใดเจอฝนกระหน่ำไปก่อนแล้วบ้างครับ และก็ถือว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกที่ปัจจัยฝนนั้นแรงขึ้นครับก็คือลมมรสุมที่พัดมาจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ บวกกับการเปลี่ยนทิศทางลมอย่างชัดเจนนะครับและก็หลังจากนี้ไปครับปัจจัยของฤดูฝนนั้นก็จะเพิ่มขึ้น พื้นที่ใดที่ยังไม่มีฝนอยู่ก็มาลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องมาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับ โดยพบว่าในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ เจ็ดแปด พฤษภาคมประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะครับ แต่ปริมาณของฝนยังกระจายไม่มากนะครับ จะน้อยกว่าเมื่อวานด้วยซ้ำครับพี่น้องโดยยังคงมีโอกาสลุ้นนะครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคเหนือตอนบน ส่วนบริเวณทางด้านภาคอีสานตอนล่างๆนะครับบริเวณภาคกลางและก็ทางด้านภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เช่นกันนะครับปริมาณฝนอยู่ปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกเนื่องจากเป็นด้านรับมรสุมนะครับณตอนนี้ และก็ในช่วงต่อมาครับตั้งแต่วันที่ เก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคมครับ ปัจจัยฝนหลังจากนี้ไปก็จะลากยาวนะครับต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวรับมือครับพี่น้องเพราะว่าในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปรวนอย่างมากนะครับเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูฝนลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดกำลังแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทิศทางที่แน่นอนโดยจะพัดมาจากทางด้านทะเลอันดามันนะครับหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมไทย บางวันนะครับจะมีลมใต้พัดแทรกเข้ามาได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับประกอบกับประเทศไทยตอนบนนะครับจะมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของไทยส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ครับ และก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ครับ โดยฝนนะครับจะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมครับ เน้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกก่อนนะครับรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกใต้ฝั่งและก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกนะครับจากนั้นครับในช่วงที่ สิบ พฤษภาคมฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยเจอฝนกระหน่ำหนักเลยนะครับเว้นแต่บริเวณภาคเหนือครับฝนยังน้อยครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับฝนกระหน่ำหนักทั่วไทยครับพี่น้อง และก็ฝนยังตกลากยาวได้อย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนะครับยังคงมีฝนชุกฝนหนัก บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยพื้นที่ใดที่รอฝนอยู่นะครับในช่วงนี้จะเจอฝนกระหน่ำยาวเลยครับ เรียกได้ว่าพื้นที่ใดครับที่ไม่ต้องการฝนช่วงนี้อ่วมเลยนะครับพี่น้อง ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดก็คือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ครับ เจ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมครับ โดยประเทศไทยตอนบนนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บวกกับลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับอุณหภูมินั้นก็ยังคงปรับสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับเนื่องจากมีความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนปกคลุมไทยตอนบนในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้บวกกับลมใต้นะครับพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนสำหรับลมตะวันตกจะพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมครับพื้นที่ตอนบนของไทยเกิดเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นส่งท้ายนะครับโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง ต้องเฝ้าระวังฟ้าผ่าอาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับโดยจะเริ่มจากบริเวณภาคอีสานก่อนเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านเวียดนามรวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ครับในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน สำหรับบริเวณภาคใต้ครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามัน และก็ทางด้านภาคใต้ด้วยกำลังแรงขึ้นครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางฝนในวันนี้ครับพี่น้องเจ็ดพฤษภาคมครับโดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก็มีฝนน้อยนะครับส่วนใหญ่ยังคงมีอากาศร้อน ลุ้นได้เฉพาะบริเวณตอนล่างของภาคนะครับส่วนภาคอีสานครับวันนี้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ และก็กระจายได้ถึงบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคส่วนพื้นที่ใดที่ไม่มีฝนวันนี้ก็ยังคงมีแดดร้อนแรงครับ ภาคกลางภาคตะวันออกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้นะครับเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณภาคใต้ครับก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ทั่วทั้งภูมิภาค แต่ส่วนใหญ่นะครับฝนก็จะมาทางด้านตะวันตกเป็นหลักนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนได้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ลุ้นฝนฟ้าคะนองครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่บวกกับลมกระโชกแรงได้เป็นบางพื้นที่บางแห่งครับ ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ เฝ้าระวังลมกระโชกแรงแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายอุดรธานี หนองบัวลำพูสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นมุกดาหารมหาสารคาม ชัยภูมินครราชสีมา บุรีรัมย์และก็สุรินทร์ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ อาจจะมีลมกระโชกแรงได้นะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและก็สมุทรสาครครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกได้นะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลครับ เรียกได้ว่าวันนี้ฝนกระหน่ำบริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกพัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ